เทน้ำมันลงไปอาจารย์รองวิชาญเทก่อนเป็นรองนายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์และเป็นคณะกรรมการพ่ออิศวรอ้าว
อาจารย์จับ
อาจารย์ทองทิพย์ ชื่อเป็นมหามงคลทั้งหมดครับในนี้วันนี้ส่วนพ่อปู่ใหญ่จริงชื่อว่า ในโลกมนุษย์ชื่อว่า ปู่พญาโพธรปู่พญาคุดพงศ์หรือชื่อในมหาใน ฤาษีพ่อปู่ใหญ่มหามุนีเทพซึ่งเป็นนายกสมาคมเมตตามุนีศิลป์ แห่งประเทศไทยคุมฤาษีทั่วประเทศไทยให้อยู่ในกฎในร่องในรอยวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมีใจ
เอาเทหมดเลยครับเทหมดเลยครับเทแล้วก็นิมนต์นั่งตามที่เลยครับ
ช่วงที่ว่าจุดไฟใช้พุทธังมังคลังอีก
เทหมดเลยเทหมดเลยจ้ะ
พุทธังมังเสโขน้ำเป็นคาถาจุดไฟพระเพลิงในครั้งนี้
เทหมดเลย
ตอนนี้ปู่สังได้เทน้ำมันแล้วปู่สังนี่ก็เป็นผู้บารมีเขาจะมีอยู่ปู่ทร จะมีแกนนำคือ